หลอลี่นะครับ วันนี้เรามีเกมรับที่โคตรจะแรง แต่วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวนะ ซึ่ง ผมก็เล่นไปแล้วอะ ถ้าโฆษณามามันก็จะขึ้นแบบนี้แหละครับ เวลาโฆษณามาผมจะได้ตุมตัวได้ แต่จุดเด่นก็คือผมจะกำลังจะมีบ้าน แต่ กูยังสร้างไม่เสร็จไอ้เหี้ย ใช่ ถ้ากูมาคนเดียวเนี่ย พี่กูแม่งไอ้สัตว์แม่ง ใช่ใครอ่ะ รู้ว่าพี่ผม มีช่องไหมก็มีนะครับ ชื่อว่าเลิฟ ไม่รู้อะว่าชื่ออะไรแต่ว่าจะชื่อเลิฟ นะครับ และเราก็จะไปเล่นกันเลย อันนี้ผมค้างไว้นะครับ ผมค้างไว้บนเก้าบนได โอ้ย มันก็จะแหลกอย่างนี้แหละ มันก็จะสอนผมนิดหน่อย อย่างนี้ทุกครั้งเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไร แต่ตอนนี้ผมหิวมาก ตอนนี้ผมต้องกินอะไรสักอย่างนะ ผมมีปลาเดียว อันนี้คืออะไร อ๋อ เปลือง ตอนนี้เราจะทำการตกปลา ซึ่ง นั่น ตรงนี้คือท่าเรือที่ผมไว้ใช้ อะไรทำอะไรอย่าง แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไม มันถึงมีเลือดได้สงสัยมันใกล้เรามาก ผมจะตกไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยนะ แต่แล้ว นี่ไง ดึงมาได้ปลาแล้ว โอเค ตอนนี้เราต้องตกปลาเพื่อประทังชีวิต เราต้องกินปลาเพื่อประทังชีวิตอ่ะ แต่คำเตือนก็ให้เร่งกันบ้างนะ เดี๋ยวผมจะพูดช้าๆให้ตอนพูดเร็วๆมัน พูดได้นะ โอเค เราดูเงอแมวดีกว่าเราดึงกันเลย ได้ปลามาแล้ว เบ็ดกู เต็มเหรอ ก็บอกว่าเต็มเหรอแสบ แน่นไงอีสิ เขียวได้ไงเฮีย ให้แม่งกินแบบดิบๆเลย โอเคเรามาคราฟของกันดีกว่า เราจะคราฟเป็นเสื้อผ้าไหม แต่เสื้อผ้าต้องใช้หลายอย่าง อันนี้เลยครับ อันนี้ก็ขับได้ หมวก ได้ คือเป็นชุดเริ่มต้นนะ โอเคหมวกสิงโต โอเค ไปดูใน เราจะใส่หมวกกันนะนี่ไง โคตรเท่เลย อันที่สี่ผมไม่รู้นะว่าคืออะไร เดี๋ยวมีอันนี้ คือกระเป๋า ใส่อะไรดิใส่กระเป๋า เฮ้ย เราต้องคอยระวังไว้ เดี๋ยวมันมาโจมตีเราผมไม่รู้เรื่อง โอเคเราจะตกปลาไปเรื่อยๆได้แล้ว มาเลย เอาเบ็ดตกปลาพัง ได้เวลาครับใหม่แล้วกู อ้าวไอเวนเอ้ย อ้าวไอ้เหี้ย เอา ไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดีแล้วผม ต้องหาไม้ โอ้ แหลกมากคือแบบ การเขียบแต่ละทีแหลกมาก อันนี้มันไม่ได้ ไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ย พังทั้งสองไอเหี้ย ได้ดูก่อน แต่กูขับอันนี้ได้ไหม ขับได้อย่างนี้เลยเว้ย แต่กูเสียไม้ ฮะ การไอ้ ใครอะ ไอ้เหี้ยโฆษณามาโอเคหยุดแป๊บ โอ้ โหแล้วกูจะได้ปืนแต่กูจะได้อาหารด้วยทำไมอ่ะ ต้อง ไปไกลๆนะครับ ไอ้ไม่โดนมึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ เอ้ยไม่ได้ จะได้ ได้ นี่ ได้แล้ว ต้องซีเบ็ดตกปลา เพื่อการประทาน โอเค ซึ่งที่ผมได้บันไดมาก็ไม่ใช่เลยครับ อันนี้จะเป็นท่าแพ ไอ้ตรงนี้คือหน้าบ้านผม ผมยังไม่มีประตูอ่ะ กดผิดเว้ย เราจะทำการครับประตู แต่อย่างแรกเราต้องคราฟเบ็ดตกปลาก่อน อ้าวไม้ไม่พอ อ้าวไม้ไม่พอครับประตูแน่นอน แน่นวน แน่นวน ใช่ด้วยการไม้อีกหนึ่ง ไว้ตรงนี้ก็มี เอ้า เยี่ โอเคได้เวลาครับประตู ครับเลย ไม่ใช่ว่าได้หลายอันนะ อยากจะบ้า โอ้ประตูอะไรวะเนี่ยโอ้โหการบังคับมันก็ยากมาก โอ้โห การเปิดแบบ slow motion เดี๋ยวแล้วมึงติดกันได้ไง โอเค ฮะ มันปิดอัตโนมัติ ฮะ ตอนนี้เราต้องใช้ไม้ เนี่ย ถ้าที่มองดีๆก็มี อ้าว หน้าบ้านเราก็มองได้นะ ชวีป ตรงหน้าต่างเฮ้ยเชค แน่นอนนี่แน่นอน ได้มาแล้ว ให้ทำการครับเป็น เรือไม่บันไดไปเลย เอานะครับ ช่วงนี้ก็ผมเป็นหวัดอยู่นะ เราจะต้อง เอาเจ้านี่ นี่ครับได้พอดี โอเค เราต้องแคมปิ้ง ตรงที่มันแคมปิ้งได้ มาย่างตรงนี้เลยเหรอ จะได้ แต่เวลาเดินก็ลำบาก โอ้ยวันนี้ไม่ได้อะ งั้นลอง โอเค อยู่ปะ เราไม่มีปลา เอาโฆษณามาทุกคน ตอนนี้ผมต้องทำความเข้าใจกับไอ้เช่นก่อน มันคืออีหยัง ข่อยก็มีนะ มันเอาไปอย่างไรวะ ดูดิ เนี่ย อ่ะ เด็ก เด็ก การปลา ดูลักษณะดิ ดูลักษณะก่อนดิ ใช่ปะไม่ใช่ มันคือปลาตัวนี้เว้ย เราต้องการไม้สองเลย ได้เวลาตามล่าหาไม้ ทำการปลาฉลาม อันนี้ปลาฉลามโจมตีผมไม่ได้เว้ย ทำไมไม่รู้อะ ตอนนี้เราจะต้อง ไปดูของกูได้ ฮะกูได้ขยะ มาด้วยเหรอ เราต้องการไม้ อิบเอาไม้มา มานี่ ไม่ใช่ เอาไม้ลงมา อ้าวเฮ้ย ไม่เดียว ปะ4 3 2 1ไม่ติด เฮ้ย เฮีย อ๋อจริงไม่หลุดเฉยๆ มันคือเอียงอะ โอ้ คือ กระมังนั่นแหละ โอ่งนั่นแหละเออ โอเคเราได้มามามอบเขาแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ เหี้ยอะไร โอ้โอ้ โอ้ยเอาไอ้เหี้ยแล้วกูข้ามมาได้ด้วยนะไอ้เหี้ย เย้ ไม่ใช่ปลาตัวนี้ ปลาตัวนี้ ได้มาแล้ว อ้าว ต้องรอด้วย แบบนี้กูหิวตายแน่ไอ้เหี้ย แต่เรามีเบ็ดตกปลาอีกเรามาตกปลากันก่อน ท่าเรือของผมก็ท่าแพดิท่าแพของผมก็มีไว้ตกปลาด้วย ตกไปเลยลูกพ่อเอามาตัวใหญ่ๆขอตัวใหญ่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 ชิบหายชิบหายชิบหาย โอ้ โอ้ จะตายแล้ว เดี๋ยวยัง โอ้ต้องดูโฆษณาโอเค
คุณยังคงมองหาไอเดียสูตรอาหารสำหรับธุรกิจขนมขบเคี้ยวอยู่หรือไม่
ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูคน โอ้โหแล้ว
ดาวน์โหลด TikTok Lite แล้วคุณ
มึงดู เวลาโอเคข้ามข้ามกูว่าข้ามไอ้เหี้ย
ไอเดียธุรกิจทุกประเภทได้อย่างง่ายดาย และ
โอเคมันก็พออยู่แหละ เร็วๆดิเอาเสร็จแล้วเหรอ หยิบมาเลย เอาไม่ใช่ไอ้เหี้ย ต้องหยิบมึงเหรอ หยิบ ดิ้งเข้าตัวเองมายังวะ เอามา กูเอาไม่เป็น อ๋อก็ตรงนี้เหรอใช่ปะ ใช่ด้วย จังหวะนี้กูแหละ นี่แหละ นี่แหละสิ่งที่กูชอบ อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่กูไม่อยากตกน้ำ กูวิ่งตกน้ำไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เหี้ย กูกลัวว่ะ กูไม่กล้าเดินต่อแล้วว่ะกูไม่เห็นบันไดอะ ขากรรไกรกระได เฮ้ยได้ปลา ได้ปลามาแล้ว ชึบ ต้องรอแค่ต้องรอ รอ มันไม่น่ากินเหยื่อแล้ว แค่รอไปเรื่อยๆ เฮ้ยได้เร็ว ดึงเลยเอ้ย ไปนึ่งปลากันไหม เฮ้ย ว่าเราพอกันก่อน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหาไม้อีก4 อันนะหาไม้ อีก4 อัน ไม้4 อันจะได้ปะวะ นั่นไงไม้ ตรงใกล้ๆก็มี กูไม่เอาไอ้สัตว์3เหล็ก1กูหิว เนี่ย เอา3เหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยกูมี6โอเค เรามี0 เหรียญอะ ถ้าเราจะได้คือ อะไร งั้นเราก็ต้องดูโฆษณาโอเคตัดต่อ โอเค 2 1 0ไม่ได้แล้ว หยิบมาเลยแล้วก็ทอดอีกอันนึงทำอีกอันนึงอะ โอเค เราจะเก็บอาหารไว้นะอันนี้มันคือประตูไงมันคือประตูอัตโนมัติ มันจะเปิดถ้าเราไปชน ถ้าเราออกไปมันก็จะปิดอัตโนมัติ นี่แหละที่เขาเรียกว่าประตูอัตโนมัติ เดี๋ยววะ โอ้โหเป็นวิเหรอ วิบ้านพ่อมึงนานขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเราจะครับกระเป๋า อยากครับ บอกเลยว่าต้องใช้ของแน่นวลแน่นวล ต้องล่าของแน่นวล แต่ปัญหาก็คือ มันอยู่ไหนแน่นวล นี่แหละ คือปัญหาแน่นวล แน่นวลนะทำไมกูต้องนวลวะ ต้องใช้อะไรบ้างนะ ผ้าเนี่ยไม่รู้นะว่าเรามีไหม ดูก่อนว่ามีผ้าไหม มี อันนี้ต้องใช้ผ้าสองว่ะ เฮ้ยไอ้ปฐมพยาบาลนี่แปลก นี่ไง มา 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 มานี่ มา มา ได้มาแล้วสอง ที่เหลือคือแค่ผ้าที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย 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 กูต้องการผ้า เย้ ได้มาแล้ว โอเค เอามาทำกันเลย คิดดิซัก โห เหี้ย ดีนะที่มันทำเป็นบุญอะ กูตายแน่ โอเค หยิบมา โอเค ฮะ เหลือเยอะเลยอยู่ นี่กูมาต้องใช้แปดใช่ไหม แปด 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 ใช้แปด สามแล้ว เจ็ด แปด ครบยังวะ ครบยัง เดี๋ยว นี่ เฮ้ย เช็ดเข้ แบ็คแพ็ค ไอ้เหี้ย แต่ตอนเนี้ยเรามีน้ำแค่สอง บวกกับปลาอีกสอง ที่บวกน้ำ ทีนี้เราก็ไม่หิวแล้วเว้ย แต่เราต้องทำนอกบ้านอะดิ ตอนเนี้ยเราต้องใช้ไม้เว้ย ใช้ไม้ อันนี้มันส่วนอุปกรณ์อีกอัน ครับได้ไหม ขาดไม้หนึ่ง ขาดไม้หนึ่ง เฮ้ย เหี้ย ไม้หนึ่ง ได้สอง เราต้องใช้มาให้เยอะนะ เกมเนี้ย เกมเนี้ยเราต้องใช้ไม้เยอะเว้ย ทำไมน้ำไม้มันเยอะกว่าปกติวะ แล้ว กูไม่ต้องการมึง ไอ้เหี้ย ไม่ถึงเหรอ อ๋อ ไม่ถึง ไม่ถึง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แต่กูไม่ได้ ได้ อันนี้คืออะไรอะ ไม่รู้อ่ะงั้นเราก็ต้อง เอาเฮ้ยโฆษณาเอื้อ ไม่เป็นไรมันเป็นภาพ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่ภาพ โอเค ไม่ใช่ว่ากูได้อันเดียวนะเย้ ขอบคุณพระเจ้า ให้กูมาแค่นี้เหรอ คุณชวนฟูจิซุโอ้โห ขาดไม้สอง ตอนเนี้ยเราแค่ต้องเอาไม้อย่างเดียวเลย ไม้อะ มีครั้งหนึ่งนะ ไม้สอง นี่ไงได้มาแล้ว คือเราจะทำได้ ได้มาแล้ว ต้องทำการเอ้ยอย่ามึงอยากขัด จึงอยากขัดนะ ไม่ได้เอาตรงนั้น นี่แหละครับมันก็ลำบากนี่แหละ อันเนี้ยเราก็มีพื้นที่ให้ยืนแหละ ประตูบ้านแล้วก็ อันนี้ก็เป็นของเลเวลหนึ่งหมดเลยนะ เลเวลหนึ่งก็บ้าฮะ ฮะ มึงกับระบบมึงจริงๆเลยว่ะ ตอนนี้เราหิวแล้วนะก็ เด็กซ์ไปเลย เราครับอะไรได้บ้าง ดูกัน บันไดครับไม่ได้แน่นอน เพราะต้องใช้มาอันนี้ไม่รู้นะว่า แต่อันเนี้ยหายาก นี้ ไม้แปะ คือยัง มันคือยัง ลูกครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะ ใช้ผ้านั่นไงเฮีย ว่าแล้วทำไมรูปมันเป็นรูปผ้าไอ้สัส กูต้องไปล่าผ้าไอ้สัสผ้าอันเดียว ไอ้เฮีย ผ้ามาอยู่ตรงนั้นไปแล้ว ผ้า อ้าวเฮีย เขาไปยังวะ ยังเหลืออีกหนึ่ง ทำไมมันยาว BUS นี่กูต้องมานั่งทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย หิวหิวหิวชิบหายชิบหายกินแดกแดกก่อนแดกก่อน เดี๋ยวเราตุย เดี๋ยวเราโดนแดก แดกก่อน เย่เย่ มา โอเค yes sir ดีนะที่พื้นที่มันเยอะ เจอกูเดี๋ยวเจอ มาครับของกันเลย เอาเฮียกดผิดไม่เป็นไร เรามี backpack นะ ซึ่งเราจะต้อง เลเวลไอตรงนี้มันบอกเลเวลนี่ เราจะใส่อะไรเข้าไปใน backpack นี่ ใส่ขยะ ใส่ขยะเฮียไม่ใส่ขยะ <laughs> เฮ้ใส่ขยะ <laughs> ไปตกปลาดีกว่า อันเนี้ยมันยังไม่บุกละลุกลาด้วย เชี่ย เอาเฮ้ยหายไปเลยเฮ้ยเฮีย ดูดีๆ เราจะตกปลาเว้ย รอที่เหลือก็แค่รอเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ที่มึงให้กูเอาขึ้นไม่ใช่ว่าปลาฉลามมันกินเหรอ กูเห็นปลาฉลามแล้วทำไมกูไม่เห็นปลาตัวอื่นอ่ะ นั่น เกมมันว่า โอเคเราแค่รอเว้ย รอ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  เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยวงเล็กลงวงเล็กลง เตรียมกดแล้วมามามา ยืบ โอเค ตอนนี้ถ้าผมเหวี่ยงกลับมามันจะพังนะ คอยสังเกตไอ้ตรงวงเนี่ย มันจะเล็กลงเลย เฮ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลา ปลายังไม่กินปลากินแล้ว อ้าวพังไอ้สัส อันนี้เฮ้ย เฮ้ยขาดสังกะสี มันเอามาจากอะไร สั่งไอ้ เหี้ย โห มีแต่เฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวมันคราฟใหม่ โอ้โห เยี่ยมมีแต่สังกะสี อันนี้หนักเลย เก้าอี้ใช้ อุ้ยไม้ ไม้ ไม้ ไม้ได้กับไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนาฬิกา เอาไปทำไม กูถามหน่อย เอาไปทำไมวะ อันนี้ถุง เราต้องคราฟอันนี้เว้ย ไอ้เหี้ย โอเค เราพามาดูโฆษณาแล้วมันก็จบแล้ว จบแล้ว เย้ โฆษณาจบ ไอ้เหี้ยแม่งมาหลอกกู ไม่เป็นไร เอ้ย แค่ไม้ใช่ไหม ไม้สอง ไม้ ต้องการไม้กับผ้า โอเค เราต้องการผ้า โอเค เราต้องใช้ผ้า ผ้ามันอยู่ไหนของมันวะ ไอ้เวร งั้นเราไว้ EP 2 กันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้า ตี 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 ตี